ทำไมกูไม่เห็นวะ ไม่มีอยู่สามห้องเนี่ย
<laughs> ไม่มีห้องที่ชื่อว่าเ
<laughs> ไม่มีเองกูห้องกูชื่อว่าเลโก้นะ สองคน create
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ไม่มีห้องชื่อว่าฮี
<laughs> จะตั้งห้องชื่อว่าหีเงี้ยเลย
<laughs> โกรธเลย
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาแกแม่งแบบปกแม่งหน้าปกแม่งแบบภาพแม่งเหี้ยมากเลย
มีห้องชื่อ ให้เพล งกัน
เอ้า
อืม ไอโกรธ
อ๋อฮะ
ไอโกรธ
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
<laughs> เปิดเพลงอยู่ไม่เปิดเสียงเกม
skip skip
เออ yeah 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 you better run เออ better not better not run พยายามอย่าวิ่ง
ทำไมวะทำไมโอ้ทำไมวิ่งไม่ได้ว้าว
ไม่วิ่งดีกว่า
เอาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย เอามาแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งจอดำอยู่
เฮ้ยไม่
ว้าย
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงโมเดลโคตรเหี้ยเลย
The fuck ทำไมโมเดลเป็นเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กูเกลียดอ่ะดูดิ
อ่ะ เราต้องทำอะไรวะ
โมเดลยังปรืออ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีบอกเลยไม่ได้อ่าน
มีคำใบ้ไหม เสียงอะไรวะ
ให้ห้องน้ำชายไปดูที่มีกระเจียวอ่ะ เอ้ยเปิดได้ว่ะในกระเจียว
<laughs>
เน็กเน็กเยี่ยวดิเน็กเยี่ยว
เออฮะ อันนี้โถเยี่ยวเหรอ
มึงมึงเยี่ยวมึงเยี่ยวบนซิงค์อ่ะ
<laughs> มึงเคยเยี่ยวบนซิงค์เปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยไม่กล้าว่ะเดี๋ยวโดนครูด่า
<laughs> กูเคยคิดอยากจะลองเยี่ยวบนซิงค์น้ำด้วยนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไร
<laughs>
มันรู้อ่ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยไม่รู้เลยเหมือนต้องหา crowbar มาใช้อะ
กูบ้าอีกแล้วกูละเกียจจริงๆเลย ฮะได้อะไรมา
มึงดูดิเหี้ยน่าเกลียดจริง ฮะได้อะไรหยิบอะไรมา
ได้กระดาษ
อะไรวะสีชมพูแป๊บ
กระดาษสีแดงหรือสีชมพูวะนี่ไงกุญแจ นี่นี่
นี่คือโถขี้เหรอเนี่ย
เออ
อุบาทดิ <laughs>
<laughs> ส้มญี่ปุ่น
เปิดเปิดไอ้นี่ไงประตูตรงข้างหน้านั่นเปิดไปยังไปได้ไหม
มุดเหรอวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเปิดได้ละอ่า เอ อ
Let's go โอ้ยโอ้โหแล้วขี่หัวกันได้ด้วยปะเนี่ย
<laughs> กูเกลียด
กูขี่เลยขี่ไม่ได้
กู กูเกลียดโมเดลไอ้เหี้ยเอ้ยเออ จะมี
เอาเอาเอาทำไงอะเอาขังเลยไปละเฮ้ยโอ้ห้องมืดเกินกูกลับ
<laughs> เอ้ ย
<laughs> กลับก่อน
เอ้ย
เย้
อ่าเหี้ยแม่งแอบแม่งแอบได้ <laughs> โอ้แย่นะ
นั่งนอนแล้วไงเฮ้ยแย่งตู้กันได้ด้วยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อะ
เน็ก
ได้เหรอ
เดี๋ยวอินเทอร์แย่งเดี๋ยวเฮ้ยเข้าตู้เดียวกันได้อ้าวเอาแล้ว
<laughs> อ่าง่ายง่ายแล้วทีนี้
อ่าไม่ได้แย่งตู้อ่า
เออ
เข้าทางพวกกูแล้วไง
มึง มึงนำเด้
ความงั้น
<laughs>
อ้าวได้ดิ
อ่า
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเดินเข้าที่มืดกันนะครับดูดิว่ามันมีอะไรโอ้มืดจังเลย
โอ้ทำไมมันมืดจังเลยอะ
ว่า อืมเดินถอยหลังดี
โอ้โห เอาแล้วมึงอยู่ไหนอะ
เดินเดินจนสุดทางแล้วอะ เดินสุด ทางไปแล้ว
ไม่คือ ตอนนี้มึง
What's up What's up I'm back I'm back
อ๋อเออ ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกับผีไอ้สัส
เออมันนึกสภาพเลย
ขนาดตัวละครคนแม่งยังหน้าตาเหี้ยขนาดนี้ผีมันจะขนาดไหนวะ
มัน หยิบ เทียนไม่ได้มั้ง อืม
เอออ๋อ
เออ
ไอ้ กอดอะไรนะ นี่ได้มาแล้วทีนี้
ได้อะไรอ่ะ
ไฟอะ
โอ้ยอะไรเดอร์ เดี๋ยว go go go
มึงได้มาไหมอ่ะ
เฮ้ย คนมีแสงก็ดับสิวะ
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมาเก็บตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้
ฮะ มันมัน drop ได้ไม่ใช่เหรอ
มีไหม
โอ้ what's up
อ่า
โอ้ I got a right
อ่า อ่าไปเลย
แล้วกูนำไง
โอ้โห
ตึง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 อ้าว เราไม่สำรวจก่อนเหรอวะ
อ่ะ อ่ามันแล้วมันมีอะไรให้สำรวจเหรอ อันนี้ก็ล็อก
มีประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย เปิดได้วะ
เมื่อเมื่อกูตาฝาด
ฮะมึงเห็นอะไรอะ
ไอ้ห้องเรียนวะ
เฮ้ย
เปล่าเหมือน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 กูตาฝาดอะกูหันกลับไปทางนู้นเหมือนกูเห็นเหมือนกูเห็นตัวอะไรไม่รู้ดำๆเอ้ยนี่โคบะ
งัดนานอย่างวะ อ่า
ไม่รู้
<laughs> ไปดิ
อืมเอาแล้วไงแป๊บหนึ่ง
โอ้โหภาพโคตรเหี้ยเลย เสียงอะไรอ่ะ
มันชอบจังเลยเอ้ย
อ๋อไฟ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่อยู่อ่ะ
บู pocket กู full อ่ะทำไมวะ
โอ้ย่าฮ่าฮ่า
หึ
เข้าเด็ก
ทำไมทำไมทำไมพัดลมมันหลุดอย่างนั้นวะ
<laughs> เออเอ้ยเออ
<laughs> อืม pocket กู full อ่ะ
เยอะ
ที่หมายแล้ว
เช็ค healthy ได้เลย อืม
ว่าเอ
ก็ drop ไงดู drop ได้
ที่ กด drop กดอะไร drop วะ
เออ
น่า
ไม่รู้เมามั้ง
อ่าคลิกซ้ายอ่าคลิกขวาเมาส์กลาง drop A B C D E
หน้า เกมไม่บอกเลย
F G อ้าวกดดูหน้าเกม อื
<laughs> เอ้าเพิ่งจะกดเถอะ
ม <laughs>
เออ
อ่า
กูบัง
เฮ้ยมึง มึงไปดิอ่ากูไปได้แล้ว
โอ้ เฮ้ย ไม่เป็นไปไม่ได้แผนการโยฮันกู
<laughs> หยิบไปพวกนี้ได้ไหมวะ
เฮียอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เฮีย เฮียก่อนก่อนก็เฮียสักอย่างไม่รู้ อะไรนี่
รองเท้า
ตอนมาเรามี <laughs> ตอนตอนเรามามันมีปะวะ
เฮ้ยเหี้ย ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อะไร
กูกูกูตกใจเสียงฝน แล้วเราต้องทำอะไรวะ
ไม่รู้ก็น่าจะไปสำรวจไปเรื่อยอันนี้เปิดไม่ได้เนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ากูจำไม่ผิดตรงนี้มันต้องใช้โคบา
หึ อ่าไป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 
เนี่ยนี่ไง นี่ไงโฮส ฟอ
เนี่ยข้างในห้องนี้มันเหมือนมีแสงสีแดงๆออกมาด้วยกูว่าแม่งของจริงอยู่ห้องนี้แหละ
อ๋อ เออ เอ่อปีศาจร้ายมันจะดูดเจียวของนาย
<laughs> เย้
ระวังนะ
เออ
มันเอาพลังวิญญาณ
<laughs> เออ
พัดลม
เนี่ย
อ้าวทางแยกอะ
เออ no อ่ะขวาร้ายซ้ายดี
ใช่ดี เออขวาร้าย
<laughs> โอ
เออ้
what the fuck
เออทางแยกขึ้นเลย เยอะเฮ้ยมันน่า <laughs> ถ้าสมมุติกูเจออย่างนี้ในชีวิตจริงกูร้องไห้ตายหาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึง ทำไมวะ
ฮะประสบ เฮ้ยกูกลัวกลัวอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำแบบมึงคิดมึงคิดดูดิมึงต้องคานในที่แคบๆเป็นเวลานานๆอ่ะ
<laughs> กลัวที่แคบรับทราบรู้เรื่อง มึงคิดว่าจะมี
มันไม่เชิง
จัมสแกร์ไหมวะ
มันมันไม่เชิงกลัวมันมันต้องพูดว่าไงเอ้ยทำไมกูได้เห็นแสงสีแดงๆทำไมมันดูแดงๆวะ
หืม
ไม่เชิงกลัวกูไม่รู้เดี๋ยว เกลียดมั้ง
เกลียด
เชี่ยอะไรเนี่ย
นี่อะไรเจลลี่แบร์เฮ้ยเหี้ยสะดุ้ง
โอ้ย หัวใจ
เฮ้ย
โอ้ย หัวใจสุคุนะ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> หัวใจสุคุนะ อืมเก็บได้ไอ้เหี้ยหัวใจสุคุนะ ดูดิกูไอ้เหี้ยเอาไปใส่ตัวเองแล้วกูจะเป็นราชาคำแตกเปล่า
<laughs> ราชาคำแตกไอ้เหี้ย
อืม <laughs> ดูดูดิไอไอเกมนี้มันจะมีสุคุนะเปล่า
<laughs> เฮ้ยกูว่ามีว่ะ
เฮ้ยไอ้ยกูติดกูติดบั๊ก
ฮะ
เนี่ยกูติดบั๊กลงได้อ้าวกลับมาแล้วหายติดบั๊กแล้ว
ฮะ <laughs> อย่าเสียเวลาไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อืมไม่ได้เฮีย
ไป นำ
แล้วทำไม <laughs> เออถ้าสมมติเจอผีทำไงเอาโคบาฟาดหัวมันนะ
เออเอาเดี๋ยว
ดูดิมีสูบน้ำเปล่าเนี่ยกูมีหัวใจมันแล้ว เดี๋ยวอิตาลียึดร่างกลับเดี๋ยวมึงก็ตายกูหมายถึงอิตาลีอะ
<laughs> เฮ้ยไม่
เฮ้ยฟัน
เอ้ย แม่ง
เยอะ เฮ้ย
เจ็บเด้ ของมึงฟูยังอะ
แม่งของโหด เออของกระเป๋ากระเป๋าเต็มแล้วอ่ะหยิบไปดิ
ทำไมมันให้กระเป๋าน้อยอย่างวะเออ
ไม่รู้
ไหนดูซิมีของอะไรที่ควรทิ้งบ้าง
อืม
กูว่าคอบางควรทิ้งนะ
อะไร
กระดาษสีฟ้ากับสีอันนี้ไม่รู้ว่ามันเอามาใช้อะไรได้อะ
ไม่รู้อ่ะ เอาไว้ดอกแถวๆนี้ก่อนเลยนะ
ข้างล่างคืออะไรอะ
ไม่รู้ ออกไปไงไปได้ไหม ก็เสิร์ฟโอ้โอ้
หืม อะไร อะไร
<laughs> กูเปิดประตูกูเปิดประตูแล้วมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาบนจอ เออ
อืมแล้ว <laughs> แล้วกูไม่ลงไปไงไอ้เหี้ย
ค่อนข้างกลัว อืมกูลงมาปุ๊บกูแหลกเลยเกิดอะไรขึ้นกับกูเฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูเดินออกมาข้างนอกเว้ยกูไม่แหลกกูเดินเข้าไป
<laughs>
เย่ามาโฟด
Pocket full อ่าดับดับลงข้างล่างเลยนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
กด G ดับ G ดับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วถ้าสมมติเราเก็บแล้วนี่เราเก็บไง
ฮะ
มันอยู่บนฟ้า ถ้าสมมติแบบเออเราต้องการใช้มันเราทำไง
กระโดดได้ไหม
มันจะมี โดดโดดไม่ได้ โดดลงมาก็ได้
แตะแตะ
โดดลงมาก็ได้ หยิบอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวกูไม่รู้ทำไมกูแหลกอะ น่าเป็นไอ้นี่แน่เลยเอ้ยกูลื่นเฉย
กูทิ้ง
ห้องน้ำอีกแล้ว
กูทิ้งฟันสุกุน่าไว้ตรงไหนวะ
<laughs> ไปขโมยฟันทูน่าด้วยเหรอ
ทำไมในห้องนี้มันแหลกจังวะ
เออตั้งชื่อเกม กูก็อยากรู้ว่ามันแหลกอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงฟันสุกุนะ
เออ ไอ้เหี้ยเราเปลี่ยนชื่อไหมหาชิ้นส่วนสุคุนะเกมมิ่งอ่ะ
<laughs> หาชิ้นส่วนสุกุนะ
เออ
มึง
อืม
กูรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้อะ
ห้องน้ำ โอ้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 
ฮะ อะไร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 
กูโดนเฮล
อ้ากูแอบกูแอบกูแอบ
กูโดน กูโดนกูโดนลากเข้าไปในมิติ
<laughs> กูแอบไงตอนนี้
เอ้ยกูโดน กูโดนมันลากเข้าไปในมิติห้องน้ำของมันมันลากกูไปเซ็กกูโดนสุคุนะเซ็กดา
<laughs> ฮะ
น่ากลัว
มึง มึงกู ตอนนี้กูกลัว
เอ้ยเกิดใหม่โอ้ยเหลืออีกสองชีวิตพระเจ้ากลับมาจุดกลับกลับมาจุดเดิมเลยโอ้โหให้ของกูคืนมาปะเนี่ยโอ้ย
เฮ้อ มึง
เฮ้ยจะมีหัวใจสุคุนะอยู่
หน้าจอกูช็อตไอ้เหี้ยกู
อ้าวเจอแล้วระวังนะมันลากเข้าห้องน้ำนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะกูไม่อยากเล่นแล้วอะตอนเนี้ย
<laughs> อะไรอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ยอมแพ้เปลี่ยนเกมอีกรอบ
เฮ้ยเหี้ยพ่อกูตายไอ้สัตว์ What the f- ฮะ
ปาร์ตี้ปาตาปาร์ตี้อ๋อรู้แล้ว
สวัสดี
อืม
เฮ้ย
เกตเปิดไม่ได้เว้ย หึ
มึง
อะไร What's up
กูเจอหน้า เออ
หน้า หน้าสุขุนะ
หน้าเจ๊ก
เฮ้ย
มึง
กูกูเริ่มเข้าใจแล้วไอ้สัตว์ คือ กูเห็นกูเห็นเออเหมือนน่ะเหมือนเป็นรอยเลือดที่มันเป็นเออมิติอะไรบางอย่างอะ
ฮะ
แสดงว่ามันจะใช้ประตูมิติของแม่งเพื่อในการมาหาเราซัมซัมเฮา ซึ่งพอมันมา กูว่าน่าจะต้องแอบตู้แหละ เออ I figured it out bro
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้กูกำลังงงอยู่ว่าไอ้หน้านี่มันหมายความว่ายังไง
หมายความว่าไง
เนี่ยดูดูดิ แม่งตามกูด้วย มึงมันน่าจะไม่เห็นอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เออ
ไล lighter กูโคตรนี่เลยโคตรมืดเลย อืมไฟแช็กกระจอก
<laughs> กูกูกูหวาดกลัวตอนเออ
อืม เอ้ยหวาดกลัวสุกุน่า
ว้ายว้าวตายอ่ะกูกูตายแล้วตอนนี้เออ no
อืม ไปหาเลย <laughs> โดน ผีสุกุน่า
เอออืมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs> กูกูตกใจตอนแม่งขังกูไว้ในห้องน้ำอะไรเงี้ยอยู่ไหนอะ
มึง
What's up
แล้วกูอยู่ไหนนะกูอยู่ไหนเนี่ย
เกิด
เหี้ยไม่น่ากลัวยิ่งไปเลย
<laughs> เอ้าแล้วเกิดไหนอะ
กูไม่รู้ว่ากูอยู่ในเขาวงกตที่เดิมอ่ะ
เออเอ๊ะ
มึง
โอ้โหเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกูกูเข้าใจแล้วเข้าใจกูเข้าใจหนักๆเลยแถวแถวแถวเนี้ยมันจะมีแบบสิ่งที่เรียกว่าประตูสีเลือด
ไอ้ยมึงกูจะสมองสุขุนะไม่จริง
เฮ้ยเฮ้ยประกอบชิ้นส่วนสุคุณน่า
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ประตูมิติอะไรวะ
เออ อย่าอย่ากลัวกลัวมันจะออกมาจากทางนั้นแหละ
ไปเลยกูไปแล้วกูไปแล้วว้า
งอแสดงออกมาโดนแล้ว
กู อืมกูเข้าตู้เลยกูเข้าตู้เลยไอ้เหี้ย
กูอยู่ในท่อตอนนี้อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนจังวะ
เออ เยอะ เออซ่าเลยดูดิมันจะเข้ามาหากูเปล่าดูดิมึงบินขึ้นมาได้ไหมไอ้กาก เอาหายไปแล้ว เยอะมันยังอยู่ กูไม่เคย
เออ
กูไม่เคยหัวใจเต้นตึกตักอะไรมาก่อนอะแบบกูไม่เคยเล่นเกมเกมอะไรแบบนี้กูเต้นตึกตักเลย
Oh no อืมเข้าเลยเข้าเลยกูเข้าเลย
<laughs> กูไม่รู้จะไปไหนแล้วอะกูภาพกูยังซ่าเจ้าเลยไม่รู้กูลงไปกูกูจะโดนลากเข้าห้องน้ำอีกหรือเปล่า
<laughs> เอ้ยแม่งกูเจอทางลงว่ะโคตรลึกเลย ประตูด้วย
ในกูอยู่
อ่าเอ้าทางเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อกูเจอแล้วมึง
ใช่ What's up
ฮะ
เจออะไร
เจอไอ้ทางทางแรกอ่ะ
กู โอ้ โอ้ยโอ้โหกูเจกูเห็นมึงหัวใจกูจะกูจะกูจะตกตะตุ่ม What's up
โอ้ยเหี้ยมองตายไอ้สัส
ตอนตอนกูเดินลงบันไดมาเออตอนกูเดินลงบันไดมาหัวใจกูก็ตกลงตะตุ่มเลย เออตอนกูเดินลงมาเมื่อกี้กูกูเห็นมึงเดินผ่านหัวใจกูแบบกูแม่งร่วงลงไปแล้วอ่ะ <laughs> มึงเทคหัวใจกูไปแล้ว
ตรงนี้มันให้ทำอะไรอะคือตอนนี้คือตอนนี้เป้าหมายของเราคืออะไรวะ
อันนี้ห้องน้ำมาใส่ฟิวส์เราต้องหาฟิวส์มาใส่มั้ง สวิช
ฟิลเหรอ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> แม่งไม่มีแอนิเมชันด้วย
เจออะไรอีก
ถ้ามันมีตัวคานในช่องแอร์กูร้องนะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มีอะ
พัดลม
แย่ว่ะ
เราเฮ้ยฝั่งนู้นมันมีอะไรวะ
อยู่
โอ
เฮ้ยอ้ย่าดันกูไป
ยไอ้เหี้ย อ๋อทางนี้ทางนี้
กู ถ้าสมมติแบบเออ
เฮ้ย
ถ้าเป็นตัวละคร หึ What's up What is here Nothing Oh what
โอ้ยัน
the fuck อืมเอาไปทำอะไรแต่
โอ้กูมีฟันสุกุน่า drop ไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> เอาสูตร
นี่ไง เฮ้ยหรือว่าสายไฟสายไฟที่กูได้มันต้องเอาไปใส่ฟิวส์วะนึง
มึงเชื่อปะ ลองไปดูเลย เออหรือว่าใช่วะ
อย่ามานะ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 อืมเอาผิดทาง
ไปไป
no
เยอะไปเลย
เนาะทางนี้เจอละ
ทำไมห้องนั้นมันแหลก กูว่า
อ่า
เนี่ยถ้าเน็ตหลุดกลางเกมขึ้นมากูร้องนะ
เนี่ย electric ใช่ไหม
ใช่ปะ
เออ อ่าจริงด้วยมึง
เฮ้ยได้เว้ย
อ่าสับเลย เอาแล้วอันนี้ล่ะเออ
ทำอะไรได้ บัสเซอร์
นั่นไหนมันทำตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮียกูแม่งตึกเดียว
ไม่ใช่ด้วย
ปิดปิดไม่ได้ไหม
ปิดผนึกซากศูนย์
ยันอะ ไม่ได้อย่าบอกนะเป็นของกันตายอะ
กูไปแล้ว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  กูแอบตู้
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้
อะไร
เอ้ยเมื่อกี้ก็ตกใจจริงนะเว้ย เอ้ยเมื่อกี้หัวใจกู drop เลยกูพูดจริง
ไอ้หัว หัว
ๆเอ้ย
หัวใจมึงลงดินไปเลยเหรอวะ
ไอ้แบบ
อ๋อนี่ไงกูแปะ กูแปะยัน
มึง บอก วิ่ง
อ้าว มึง
ว้า
เออ
เนี่ย
กูว่าหน้าลอยๆนี่มันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ห้องแดง เฮ้ย
เออมันตามเอ้า
เหี้ย เน็ตกูกำลังกาก
<laughs>
เยอะ
โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ต ชืบชืบ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้แหลก มากจะบอกนะฉันเปลี่ยนไปใช้
อ้าวกู
ห้าจี อ่ะ
อาใจอันนี้มันคืออะไรวะ
ไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยาก ไม่อยากเปลี่ยนเด็กกลางเกมอะ What's up
อืม
สาระทอดมัน
หรือว่ามัน
ขอสุคุณนะ
<laughs> หรือว่ามันต้องเอาชิ้นส่วนสุกุนะเอาไว้ตรงนี้วะ มันคิดว่าใช่ไหม
โดเมนแก
เออ
กูทำกูทำหัวใจสุกุนะหาย
<laughs> เหี้ยต้องกลับไปเอาดิ
ใช่แล้วนะอยู่ในห้องน้ำเออเออเออ ไม่รอกูเลยกดวิ่ง กดวิ่งสิวะ
ตามมาไหม
ทำไมรู้เลยหัวหัวไม่ทราบ
<laughs>
มันก็ตามมาจังเลยมองเหี้ยอะไรมึง อย่าบอกนะไอ้ตัวนี้บอกตำแหน่งเรา
เออ อืมอาจจะหรือเปล่า ตอนแรกกูตกใจเกือบตายเลยไอ้เหี้ยเจนโอ้ หัวใจสุกุนะกูจำได้ว่ากูทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้อะ
<laughs> อยู่ในห้องน้ำ
ว้ายเอากูซื้อ
อ้าวไปแล้ว What's up ตายยัง
ไปตายไปตายเออ โอ้ no
ได้ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันก็อยู่ตามกูดิ
slow
Oh no เออเออโอ้โอ้
เออ
อุ้ยเหี้ยเสียงไม่โคตรเหี้ยเลยอ่ะ มึงกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกูกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกูไม่อยากเล่นแล้ว
เอาหมดไฟ
กูกูไม่อยากเล่นแล้วเหี้ย
ครับ อืม <chuckles> ตกเกิดอาการกลัวนะ
ไอ้เหี้ยกูโคตรกูโคตรแพ้ทางกับไอ้เกมผ้าแบบนี้เลยอะ
โอ๊ย กูตกใจไอ้หน้านี่กูกำลังจะร้องเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มึงรู้ป่ะพ่อกูเดินเข้ามาด่ากูเมื่อกี้
เออ
อุ๊ยอุ๊ยโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนิก
เออ ว้าว
มันมาแล้ว ที่รักมันมาแล้ว <chuckles> Come on baby it's already come มาเปล่าไอ้เหี้ยงงอ้าวกูปิดประตูใส่เลย
ตอนที่มันร้องแบบนี้เมื่อ
เยอะ
ตอนที่มันร้องแบบเมื่อกี้มันทำอะไรได้วะ
เยอะข้างใน ไม่รู้อ้าวเฮ้ยมันเดินทะลุประตู
เออเฮ้ย
เย้มันเดินทะลุประตูใส่กูกูกลัวเลยกลัวเลย <chuckles> มันเดินทะลุประตูใส่กู ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่กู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 รู้อะ
เออ
เออ
<chuckles> ไอ้เหี้ยเกิดอาการขาสั่นเลยตอนนี้ สวัสดีครับว้าวพี่ไอพี่มันดักกูอยู่ในห้องน้ำเอ้ยกูตกใจเหมือนกันมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ มีปัญหาอะไรกับกูวะเนี่ย
ว้าวไอ้เหี้ยว่างตายเออว้าว
ไม่เคยเอ้ย
อุ้ยเหี้ย เนี่ยกูไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยอ่ะมันเป็นเสียงที่เหี้ยมากอะ
เน็กเน็กวิ่งไม่ได้โอ้กูวิ่งได้แล้ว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 
ฮะ เออเออกูไม่ กูไม่ชอบเสียงแบบเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
ระวังนะสุคุนะนะ <chuckles> กลัวจังเลยสุคุนะ
กูว่าไม่ต้องเรียกอาจารย์โกโจมาแล้วแหละตอนเนี้ย ไอ้นั่นมันเป็นคำสาประดับพิเศษมันเป็นคำสาประดับพิเศษเว้ย
ซาโตรุ <chuckles> มันมันเล่นมันเออมันใช้พลังจิตใส่พวกกูค่อนข้างน่ากลัว เราต้องทำอะไรกันวะจริงวะ
เราอาจจะต้องเอาชิ้นส่วนอ่ะแต่คือกูไปเอาชิ้นส่วนไม่ได้สักทีอ่ะ
มันแคมป์ชิ้นส่วนพวกกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้า <laughs> เออมองว่า
อ่ะกูไปก่อนเลยไงกูไปก่อนเลยไง
กูกำลังมั่นหน้าเลยเมื่อกี้กูกูหมดกูหมดไฟเลยเมื่อกี้
<laughs> กึก
What's up
โอ้โห
รอมันนะ
กูไม่ทำไมกูต้องล่อวะทำไมทำไมต้องเป็นกูวะ
เฮ้ยเราต้องเล่นเป็นทีมเวิร์กนะเฟ้ย ไม่งั้นเราไม่ชนะ เยอะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไป
อืม
ไป
Ultimate เอฟ โฟร์
ยังไป
Ultimate เอฟ โฟร์
ยัง อ้าวอย่าเฮ้ยมาทิ้งกูออกเกม
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
กูไม่ไหวจริง
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เรามาแพ้อะไรแบบนี้
มึงดูเด็ไอ้เหี้ยแค่ปกเกมมันก็เหี้ยแล้วอะกูกู dislike เลยไอ้เหี้ย โอ้
เกลียดจังเลย